เอา ลูกโดดเข้าไป คำใหญ่ๆ พี่น้อง สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวแหลมคือเก่านะพี่น้องเอ้ย มาพ้อกันอยู่ฮิมสาฮิมหนองคือเก่าเนาะพี่น้อง มาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวแหลมได้เมนูส่าขี้เหล้าเนาะพี่น้อง ขี้ส่าเหล้าหั้นนะ เป็นน้ำต้มเหล้าอันนี้พี่น้องเอ้ย เคยกินอยู่บ่ เป็นอาหารแบบแก้ง่วงนะพี่น้องเอ้ย แนวกินหลิ้นนะเขาเอิ้น มาเด้อพี่น้องเด้อ มาได้กินแบบส่วงๆ นำกันพี่น้องเอ้ย กินผู้เดียวคือเก่าพี่น้อง สิมีปลาแห้งนะ ปลาน้อย ปลาแก้ว ปลาซิวแห้ง ฮะ พี่น้อง ก่อนสิติดตามรับชมกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวแหลมแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าได้เป็นกำลังใจให้บ่าวแหลมเนาะพี่น้อง มาลงมือเลย ผักเฮาก็สิมีอยู่สามสี่อย่างนี่แหละพี่น้องเอ้ย มีหอมดำ มีผักชีลาวซอยใส่นำกัน มีหมากหุ่ง มีหมากถั่วเนาะ ใส่ลูกโดด นี่พี่น้อง แซ่บพี่น้อง มีหมากเดื่อนำดอกพี่น้องเอ้ย ตำใส่ มื้อหน้าสิ วิธีเฮ็ด สิเฮ็ดวิธีอันนั้นให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย วิธีปรุง วิธีอันนี้เพิ่น นี่พี่น้อง ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย เบิดบ่ได้ พี่น้องเด้อ คำใหญ่ๆ เลยนี่ ส่วนหลายจะอยู่แต่ภาคใต้ดอก ภาคใต้ของ สปป.ลาวเฮา เพิ่นพากันกิน ทางภาคเหนือนี่บางหม่องบางบ่อนเพิ่นก็บ่ฮู้ส่ำใดพี่น้อง แม่นหยังขี้เหล้า เขาก็บ่ฮู้ว่าแม่นหยังขี้เหล้า คือว่าเป็นคนเมาซั่นดอก <laughs> บ่แม่นเนาะพี่น้อง อันนี้มันเป็นน้ำที่ว่ามันเหลือจากเขากลั่นน้ำเหล้านะพี่น้อง มันบ่มีแอลกอฮอล์เนาะ นี่พี่น้อง รสชาติของมันก็สิออกส้มๆ หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่มีน้ำต้มเหล้า น้ำขี้เหล้า เฮาก็ใส่เป็นน้ำมะขามเปียกก็ได้พี่น้อง คักๆ พี่น้อง ใส่กับปลาซิวแห้งเข้ากันดีพี่น้อง เริ่มกินเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย กินทุกมื้อหลายก็ท้องเสียนะพี่น้อง เอาลูกโดดเข้าไป คำใหญ่ๆ พี่น้อง ส่วงพี่น้องเอ้ย เมนูนี้มีแต่ผักพี่น้อง ลมเย็นดีขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้ อยู่เฮือนบ่ไหวดอก ฮ้อนหลาย เข้าห้องน้ำทันอยู่บ่ได้พี่น้องเอ้ย มื้อแลง <laughs> เมนูนี่เป็นเมนูระบายท้องได้ดีขนาดนี้พี่น้อง ผู้ใดท้องบ่ดีนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ช่วงนี้ก็แล้งแล้งพี่น้องเอ้ย บ่แลมคือไกลมากก็เห็นไฟไหม้ทุ่งนาเขาเนาะ สิแม่นมีคน <coughs> ถิ่มก้นกอกยาแหละพี่น้องเอ้ย ไฟมันจั่งลุกจั่งไหม้ เห็นคนกุ้มถีบอยู่ว่าซั่นพี่น้อง เห็นเขาคุมกันมอดอยู่ นี่พี่น้อง คักๆ พี่น้อง ขี้เหล้าเนาะ ทางใต้เอิ้นขี้เหล้าหรือว่าขี้ส่าเหล้า ถ้ามาทางใต้ก็ ทางลาวใต้ก็ เมนูนำเสนอก็ ถ้าเป็นแนวกินหลิ้นหรือว่าเป็นแนวแบบว่ากินส้มกินแซวนะพี่น้อง ก็ถือว่าแนะนำตัวนี้ก็ได้ดีคือกันพี่น้อง เป็นเมนูที่แซ่บ ลูกโดดเนาะ กินเผ็ดๆ พี่น้อง ส่วงคัก สุดยอดพี่น้อง ส่วงดีพี่น้อง บาดนี้ เอา อีกจักคำพี่น้องเอ้ย กินหลายบ่าวแหลมก็ย้านเข้าห้องน้ำบ่ทันพี่น้อง เป็นเมนูขับถ่ายได้ดี นี่ ส่วงกับอ่องพี่น้องเอ้ย เมนูนี้กินเฉพาะแต่ยามกลางเว็นเด้อพี่น้อง <laughs> ถ้ามันกินยามแลงนี่ โอ้ย รับรองว่าได้แล่นเข้าห้องน้ำแน่นอนตอนกลางคืน อ่ะ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง เป็นเมนูแบบบ้านๆ ของทางใต้เฮา ทางลาวใต้ซะพี่น้องเอ้ย เขตจำปาสักนี่เพิ่นสิฮู้ดีดอกว่าขี้เหล้าแม่นหยัง อ่ะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามบ่าวแหลมแหน่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สบายดีพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ